ตอนแรกยังไม่เชื่ออะไรเลย จนกระทั่งได้มาลองกับตัวเอง สมุนไพรไทยนี่แหละค่ะที่สุด
ชอบมาก ปกติแล้วเนี่ยเป็นคนแพ้ง่าย แต่ว่าผลิตภัณฑ์ของที่นี่เนี่ยเขาทำมาจากธรรมชาติ มันดีมากๆจริงๆ แล้วก็ไม่เกิดอาการแพ้เลย
ของดีของบ้านลับแลคือการขัดผิวด้วยสมุนไพร สูตรนี้จะเป็นสูตรที่ใช้ประเทืองผิวสำหรับเจ้าจอม ก่อนที่จะขึ้นถวายตัวค่ะ
วิธีการขัดจะไม่เหมือนกับที่อื่น แล้วของเรานี่จะขัดตามซอกตามมุม ง่ามก้นง่ามขา ซอกรักแร้เราขัดได้หมด เราจะขัดพวกรอยด้านรอยด่างดำอะไรเนี่ยจะหลุดไปได้หมด
พอไปทำครั้งแรกก็รู้สึกแล้วว่าพี่ๆที่เป็นพนักงานอ่ะเขาค่อนข้างมีประสบการณ์ตรงทำให้แบบเรารู้สึกไว้เนื้อเชื่อใจแล้วเรารู้สึกว่าพอทำครั้งแรกก็รู้สึกถึงความแตกต่างเซลล์ต่างๆหรือสิ่งสกปรกที่มันเคยเกาะตามร่างกายหรือตามผิวหนังมันถูกขัดออกมา
นอกจากที่จะขัดผิวแล้วนะคะ คือเขาก็ยังนวดให้ด้วยค่ะ พนักงานก็จะมีการนวดออโรมาอะไรต่างๆทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็บางทีเราอาจจะหลับระหว่างการขัดก็ได้ค่ะ
ที่สำคัญเนี่ยนวดโดยการใช้คนนวดอะค่ะสองคนมันทำให้เรารู้สึกว่าตัวเราเองเนี่ยได้รับการดูแลและฟื้นฟูผิวอย่างรวดเร็ว
ที่นี่จะใช้พนักงานสองท่าน จะสบายตัวฝ่าและเบาตัวฝ่าค่ะ จะหายปวดหายเมื่อยไปด้วยในตัวค่ะ แต่ถ้าชาวต่างชาตินี่เราต้องดูผิว ถ้าผิวแห้งเราก็จะเบาแรงให้ค่ะ
อันแรกเลยผิวเรากระชับขึ้นแล้วก็ขาวกระจ่างใส
เปิดไฟให้กับผิวค่ะ แล้วผิวก็รู้สึกเรียบเนียน คือทำเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยมันเห็นผลเลย และมันก็เห็นผลในระยะยาว ถ้าคุณทำเรื่อยๆทำเรื่อยๆทำเรื่อยๆ
ป้าแอ๋วทำมาเกือบ40 ปีแล้ว ทุกคนที่ทำกับป้าแอ๋วจะกลับมาหาป้าแอ๋วกันทั้งนั้น
ก็เลยอยากจะให้ลองไปใช้บริการดูนะคะ
ลองมาใช้บริการที่นี่ดูแล้วจะเห็นผลความแตกต่างจากสปาร้านอื่นค่ะ
ก็ขอบคุณบ้านลับแลมากๆค่ะที่ให้ผิวสวยกระจ่างใส